ชื่ออะไรครับ ลังกล้องฟัง นู้มองกล้องเชื่อ มันกินเนื้อ เออกินเลย สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมนะครับหลงลิดผาแดงนะครับผมก็จะพาทุกคนมาที่นาหรือว่าสระน้ำเก่าๆนั่นเองนะครับทุกคนก็จะพาทุกคนมากิน มะนาว แล้วก็น้ำจิ้มเด็ดๆนะครับผมไม่มีอะไรทำแก้เหงาไปนิดนึง ครับชื่ออะไรครับ ลังกล้องฟัง นู้มองกล้องชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ชื่ออะไรครับ <laughs> ลังกล้องบ้าง
ชื่อ ชื่อ
ชื่ออะไรเออชวน
ชื่ออนุครับ
ชื่อนะ
ชื่อนุ
ชโมยนะชื่ออะไรนะ
ชื่อหมอนุ
ชโมย ชโมยชโมยมนุ กับเราก็ นะจะพาทุกคนมากินมะนาวแต่เจ๊
นะครับ
จะพาทุกคนมากินมะนาว เอาใหญ่ตามจะพาทุกคน
มากินน้ำมะนาว
ครับผมก็ <laughs> จะพาทุกคนมากินมะนาวนะครับนี่มะนาวไร้เม็ดนะครับผมก็ เราไม่รอช้าเรามากินกันเลยนะครับผมก็ มาโอ้ลืมใส่ไอ้นั่นมา อ๋อจะไปกินเลยไหม
กิน
เออกินไหม เอา นี่หยอดตุ๊กจ้า
อยู่จริง
โอ้สีโชว์กล้องเอากินโชว์กล้องดิเอาจรว ไหมเอาจรวสั้นเลยจรวด้วยกับซีเลย มันกินเนื้อ เออกินเลย รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไงครับ อร่อยไหม
อร่อย
เอากินเลยเอาลึบเลย เตะไม่ฮัด <laughs> มันไม่เผ็ดหรอก
เผ็ด เผ็ดเลย
ก็ด้วย ฮะเดี๋ยวจะกินให้ดูเอาถือถือไม้ กันกัน นี่กันดะเมือดดะเมือดอยู่นี่ เมนดะเมือดเออ กินนี่นะครับ นี่ใครกินอย่างนี้นี่ มะนาวครับโอ้ครับผม อืม อืม ใครกินอย่างนี้ กลัวเผ็ดทำไม นี่ อร่อยจะตายเอาลองกินดู เอาไหมไหมนี่ มือมือออกก่อน เอา กินดู กระโดย
ชื่อ
ฮะ <laughs> เป็นไร เผ็ดไหม ทน มึงไม่เผ็ดหรอก เดี๋ยวมันก็หาย อร่อยครับ ปรับเกียอร่อยครับเยี่ยมเลือกได้เยี่ยม เอาเลือกได้โชคลองเยี่ยมครับ
เดี๋ยวครับ
เยี่ยมไหมเนาะ <laughs> เอานี่ เดี๋ยวจะกินโชว์อีกลูกหนึ่ง ให้ทรัมป์ได้ดูนะครับน้องชื่อทรัมป์นะครับน่ารัก หัวตุ้มเป๊ก เออ อืมครับผม จับยั่วๆไปเลยครับ นี่ทรัมป์กินอย่างงี้เนี่ย
เผ็ดก็เผ็ด ต่อไปจะกินมะนาว
เอา อร่อยไหม เนี่ยวิจิงันเจ้ามันอร่อยมันไม่ได้เปรี้ยว อย่างที่คิด
ได้
นี่ กินครับทุกคน เลอะปาก
เดี๋ยวปาก
เอากินของเองให้หมด กินนิดๆค่อยๆกินไปเอา มึงจะมารีบอันนี้ทำไม
เผ็ด
เผ็ดไหม
เผ็ด
มา กำกินต่อกันเลย เดี๋ยวเลย กินมาหน่อยลิดเขาไม่ได้ให้เลียก็กินทั้งเม็ดกินทั้งหมดเลยคำเลย
มันหนัง
เอาสี่สี่โชกลองลิดลิดแบบมันเฮอนะเอาแบบลูกผู้ชายลูกผู้ชายเอา เอาลูกผู้ชายนี่นี่จับอันนี้จับอันนี้ตุลิดบิดกลองลูกผู้ชายเอาจับแล้วไปเลียหน้ากล้องเอาเออเลียเอาโชว์เลย เอาเลียอะ มองมองกล้อง จะเลย
อัน
เอออร่อยเนาะ
อร่อย
เอออร่อยอร่อยแต่ไม่ไม่กินไม่กินไม่หมด
กินหมดแล้วเนาะ
ตัวนะกินตัวนะ
ดงเล็ก CHANNEL
แน่เดินเดินอ้อมเดินอ้อมเดินอ้อม เออ พอยัง
พอแล้ว
พอแล้วครับ เดี๋ยวกินให้ดูทรัมป์บอกว่าเปรี้ยว
เรียกอะไรนะ
หืม
อะไรนะ เรียก
ไม่อันนั้นมันเปลือกมัน
เอาเปรี้ยว เปลือกมันก็กินดิ
อ๋อ เข้าหัวเลย
ก็หัวอะไร อ้อมไปหลัง
จะไปไหน ตกสระน้ำนะมึง มานี่ ครับคลิปนี้ก็คลิปกินเล่นเฉยๆโอ้ยเปรี้ยว สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่กวนๆหน่อยๆโอ้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับกินมะนาวเฉยๆนะครับผมก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมกดไลค์กด subscribe พอไม่ต้องแชร์ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับผมก็ปิโนเมไป